คลิปนี้จะพามาเปิดประวัติของคุณจิ้งจอก เอ้ย คุณจางกียงกันจ้า ใครที่เพิ่งโดนตกมาต้องมาดูคลิปนี้เลยกับ สิบ เรื่องจริงของจางกียง หนึ่ง จางกียงเกิดวันที่ เจ็ด สิงหาคม หนึ่งเก้าเก้าสอง เกิดที่เมืองอุนซานเกาหลีใต้ มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร เรียนจบจากมหาวิทยาลัยซอกคยอง สาขา model acting ปัจจุบันอยู่สังกัด วาย จี เค Plus ของค่ายยักษ์ใหญ่อย่าง วาย จี Entertainment สอง จางกียงเริ่มเข้าสู่วงการด้วยการเป็นนายแบบในปี สองพันสิบสอง กับงาน S S General Idea Collection Show ช่วง Seoul Fashion Week และก็รับงานเป็นนายแบบมาอย่างต่อเนื่อง จนปี สองพันสิบสี่ เขาก็สามารถคว้ารางวัล Fashion Model Award ในงาน Asian Model Award ได้สำเร็จ ก็คือสุดยอดนายแบบเลยนะคะเนี่ย
모델 장기용입니다. 네, 감사합니다.
สาม ในปี สองพันสิบสี่ นี้เองที่จางกียงได้เดบิวต์ซีรีส์เรื่องแรกแล้วจ้า นั่นก็คือเรื่อง It's Okay This is Love แต่หลายคนก็อาจจะยังจำไม่ค่อยได้ เพราะเป็นแค่บทตัวประกอบเท่านั้น และในปี สองพันสิบสี่ ก็ยังมีผลงานซีรีส์อีกถึง สาม เรื่องด้วยนะคะ คือ Serpent Princess หรือเจ้าหญิงเงือกน้อย The Greatest Wedding และ School Girl Detective ซึ่งในเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จางกียงได้แสดงซีรีส์ร่วมกับฮเยรินั่นเองจ้า สี่ ถึงช่วงแรกของการแสดงซีรีส์จะเป็นเพียงนักแสดงสมทบ แต่ก็ต้องบอกว่าจางกียงมีผลงานเยอะมากๆ เรียกว่ามีซีรีส์ทุกปีเลยทีเดียว เรามาไล่ดูกันดีกว่าค่ะ ปี สองพันสิบห้า This is My Love ปี สองพันสิบหก Beautiful Mind ปี สองพันสิบเจ็ด The Liar and His Lover ในบทของมือกลองประจำวงครูดเพ และเรื่อง Go Back Couple ซึ่งเรื่องนี้เองที่ทำให้คนเริ่มรู้จักจางกียงมากขึ้นในบทรุ่นพี่ของนางเอก ปี สองพันสิบแปด My Mister ในบทผู้ปล่อยเงินกู้แสนเลือดเย็น บทนี้ทำให้หลายคนจดจำเขาได้เลยทีเดียว และยังทำให้คว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่จากเวที เอ พี เอ เอ็น Star Award ไปครองด้วยจ้า ซึ่งในปี สองพันสิบแปด นี้เองที่จางกียงขึ้นแท่นเป็นพระเอกเรื่องแรกแล้วนะ นั่นก็คือ Come and Hug Me ซีรีส์สุดดราม่าในบทของโดจิน ชายหนุ่มที่อยู่ในความทุกข์ทรมาน เมื่อพ่อของตัวเองดันไปฆ่าพ่อแม่ของนางเอก ผู้หญิงที่เป็นรักแรกของเขาทำให้ทั้งคู่ห่างกันไปในที่สุด จนกลับมาเจอกันอีกครั้ง และจากบทบาทนี้เองก็ส่งให้จางกียงคว้ารางวัลนักแสดงหน้าใหม่ยอดเยี่ยมในงาน แพ็กซังอาร์ตอวอร์ดไปครองในที่สุด ปี สองพันสิบเก้า ก็มีซีรีส์ถึง สาม เรื่องเลยนะคะ เริ่มจากนักแสดงรับเชิญใน Touch Your Heart ต่อด้วยการเป็นพระเอกรัวๆกับเรื่อง Kill It ซีรีส์แนวแอคชั่นสืบสวนในบทของสัตวแพทย์ แต่ตัวตนแท้จริงแล้วเขาคือสุดยอดนักฆ่า เรื่องนี้แสดงคู่กับนานะ ตามมาด้วยซีรีส์เรื่อง Search World Wide Web ในบทของนักแต่งเพลงสุดอัจฉริยะ และเป็นชายหนุ่มที่แสนอบอุ่น คอยเป็นที่พักใจให้นางเอก แสดงคู่กับอิมซูจอง ในเรื่องบทของนางเอกแอบกินเด็กเหมือนกันนะคะเนี่ย ปี สองพันยี่สิบ Born Again เรื่องนี้จางกียงต้องแสดงเป็น สอง บทบาทเลย เพราะในซีรีส์เป็นเรื่องราวของอดีตและในปัจจุบัน เมื่อชายสองคนและหญิงหนึ่งคนที่เกี่ยวข้องกันในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ได้กลับชาติมาเกิดและเจอกันอีกครั้ง เรื่องนี้ในอดีตจางกียง รับบทเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ส่วนปัจจุบันเกิดใหม่เป็นนักศึกษาแพทย์ แสดงร่วมกับอีซูฮยอกและจินเซยอน ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็จัดไป สาม เรื่อง เริ่มจากนักแสดงรับเชิญในซีรีส์ Hello Me ตามด้วย My Roommate is a Gumiho และเชื่อว่าหลายคนต้องโดนคุณจิ้งจอกตกกันรัวๆ ในเรื่องนี้จางกียงรับบทเป็นจิ้งจอกเก้าหาง ที่มีอายุ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ปี และใกล้จะได้เป็นมนุษย์ แต่แล้วเกิดทำลูกแก้ววิเศษหลุดเข้าไปอยู่กับนางเอกซะงั้น ทำให้ทั้งคู่ต้องมาอาศัยอยู่ด้วยกัน แสดงคู่กับฮเยริ คือตลกและน่ารักมากๆ และอีกหนึ่งซีรีส์ล่าสุดที่จะมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้กับเรื่อง Now We Are Breaking Up เรื่องนี้แสดงคู่กับซงเฮเคียวที่ comeback กลับมาแล้วจ้า ห้า นอกจากซีรีส์แล้วก็มีผลงานภาพยนตร์ด้วยนะคะ ซึ่งภาพยนตร์เรื่องแรกที่ได้แสดงก็คือ The Bad Guys Reign of Chaos ในปี สองพันสิบเก้า เมื่อรถขนส่งนักโทษเกิดพลิกคว่ำ ตำรวจสายสืบก็เลยต้องตั้งทีมร่วมกับนักโทษตัวท็อป เพื่อตามล่านักโทษคนอื่นๆ ที่หลบหนีไปกลับมาให้ได้ ในเรื่องนี้จางกียงก็รับบทเป็นนักโทษสายลุยนั่นเองจ้า และผลงานภาพยนตร์เรื่องที่สองก็คือเรื่องล่าสุดในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เลย Sweet and Sour ในเรื่องเล่าถึงความสัมพันธ์ของคู่รักคู่หนึ่ง ที่ตอนนี้ไม่ได้หวานเหมือนเก่านำแสดงโดยจางกียงและแชซูบิน แต่แล้วฝ่ายชายก็ดันย้ายที่ทำงานจนได้ไปเจอกับเพื่อนร่วมงานคนใหม่ ที่นำแสดงโดยคริสตัน เลยทำให้ความรักครั้งนี้ต้องสั่นคลอน ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้ก็ตามไปดูได้กันใน Netflix เลยจ้า หก จางกียงเคยร่วมงานกับ ไอ ยู มาแล้วหลายครั้งเลยนะคะ ซึ่งที่เราคุ้นเคยกันดีก็จะเป็นผลงานซีรีส์เรื่อง My Mister ที่ ไอ ยู เป็นนักแสดงนำนั่นเองจ้า แต่จางกียงและ ไอ ยู เคยร่วมงานกันมาก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ นั่นก็คือการเป็นพระเอก เอ็ม วี ของ ไอ ยู นั่นเองค่ะ คือในปี สองพันสิบสาม ก่อนที่จางกียงจะเล่นซีรีส์อีก และก็ได้เป็นพระเอก เอ็ม วี ของ ไอ ยู ถึง สอง เพลงเลย นั่นก็คือเพลง The Red Shoes และเพลง Friday
이번 주 금요일.
เจ็ด จางกียงชอบดนตรีมากๆ ทั้งฟังเพลง ร้องเพลง และร้องแรป ต้องบอกว่าไม่ได้แค่ชอบธรรมดา แต่เรียกว่ามีความสามารถสุดๆ อย่างในปี สองพันสิบหก เขาก็ได้เข้าร่วมรายการ Survivor อย่าง Tribe of Hip Hop Season สอง และก็ได้แรปในเพลง Doom Dada ของ Big Bang และได้เข้าถึงรอบ สิบ คนสุดท้ายด้วยค่ะ ที่จางกียงตัดสินใจเข้าร่วมรายการนี้ก็เพราะเขาแอบสงสัยในความสามารถการแรปของตัวเองที่แรปได้ดีขนาดนี้ แล้วคนอื่นๆจะคิดยังไงกันนะ นอกจากรายการนี้ยังได้เข้าร่วมรายการ Singing Battle รายการแข่งร้องเพลงของผู้เข้าแข่งขันที่ไม่ได้เป็นนักร้องมืออาชีพนั่นเอง
알고 보면 어린 여자라니까.
และยังในรายการยูฮียอนสเก็ตบุ๊ก จางกียงก็ได้โชว์ skill ทั้งการร้องเพลง One Love และการแรปในเพลง วี อาร์ ซึ่งเป็นเพลงโปรดของเขาเลย
먼지 쌓일 틈이 없던 키보드 위 그리고 이천구 년부터 지금까지 계속 Gray on the beach.
แปด ความจริงแล้วจางกียงเป็นหนุ่มขี้อายนะคะ เจ้าตัวถึงก็บอกเองเลยว่าตั้งแต่เด็กๆเป็นคนขี้อายมากๆ เคยกลัวแม้กระทั่งตอนที่ต้องพูดต่อหน้าคนอื่นเลย แต่นิสัยนี้ก็หายไปในช่วงมัธยมนั่นเอง ที่เขามีโอกาสได้ร้องเพลงในงานโรงเรียน เขาก็ตกใจเหมือนกันว่าตอนร้องเพลงคือไม่เขินเลย และทำได้ดีมากๆ ผิดกับตอนพูดเขาจะประหม่ามากนั่นเองค่ะ เก้า ร้องเพลงได้ดีขนาดนี้ จางกียงก็เคยมีผลงานเพลงด้วยนะคะ แต่จะเป็นการร้องร่วมกับศิลปินท่านอื่น และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพลงประกอบซีรีส์นั่นเองจ้า เริ่มจากปี สองพันสิบสาม เพลง I Kiss ร่วมกับศิลปิน Lovely Bud และเพลงนี้ก็ได้เล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยนะ ปี สองพันสิบเจ็ด เพลง Some Guys ประกอบซีรีส์ Some Guy ร้องร่วมกับชเวอูชิก และอีกหนึ่งซีรีส์ที่มีเพลงเพราะๆเพียบ The Liar and His Lover จางกียงในบทของมือกลองประจำวงที่ได้ร่วมร้องเพลงประกอบซีรีส์กับวงครูดเพก็จะมีเพลง I'm Alright In Your Eye Peter Pan และในปี สองพันสิบแปด ที่นอกจากจะได้แสดงเป็นพระเอกแล้ว ก็ได้ร้องเพลงประกอบซีรีส์ที่ตัวเองเล่นอย่าง Come and Hug Me ด้วยจ้า กับเพลง Paradise Tea
네가 눈물 흘리면 말없이 안아줄게.
สิบ ความฝันของจางกียงก็คืออยากเป็นนักแสดงที่เก่งและอยากใช้ชีวิตแบบธรรมดาเป็นคุณพ่อคุณสามีที่ดี และถ้าใครตกหลุมรักหนุ่มคนนี้แล้วก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ ไอ จี เจ ยู เอ เอ็น เอ็กซ์ เค ยู ไอ พูดทีละตัวแบบนี้เพราะกลัวออกเสียงผิดนะคะ และทุกคนหลงรักจางกียงจากผลงานชิ้นไหนก็มาเล่าให้ฟังกันได้นะ ส่วนข้อมูลในคลิปที่เราหามาก็แปลเรียบเรียงมาจากเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยจ้า ขอบคุณข้อมูลและทุกคนที่ติดตามดูกันด้วยนะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบายจ้า